สวัสดีครับ ที่โทรมานี่มีอะไรครับ หัวหน้า
ฮัลโหลช่วยเดินไปดูไอ้เหี้ยนั่นให้หน่อยดิที่กูขังมันไว้ในห้องมันเป็นไงบ้างวะ อย่าให้มันหนีไปได้นะเว้ย
อ๋อได้ครับหัวหน้า ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีผิดไม่มีพลาดแน่นอนครับ เดี๋ยวผมเดินไปดูให้ครับ
โอเค แล้วอย่าลืมทำตามที่สัญญาล่ะ
เป็นไงมั่งอยู่ในนี้สบายดีไหม ไม่สบายดีแล้วมันจะทำไมวะโอ้ยสัตว์ปากดีนี่ขอตบแม่งทีนึง
เฮ้ยไอ้นั่นมันเป็นไงบ้างวะ ทำไมมึงไปดูนานจังวะ
สงสัยพี่ต้องมาดูเองแล้วล่ะครับ มันปากแซ่บมากไอ้เหี้ยเนี่ย พี่ต้องมาดูมันเองแล้วล่ะ
โอเคเดี๋ยวกูเข้าไปดูมันเอง แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนวะ
มันก็อยู่ในนี้แหละลูกพี่จะคุยกับมันไหมอะ
ไม่เอาอะไอ้เหี้ย ขี้เกียจคุยกับมันน่ารำคาญไอ้เนี่ย